มันเป็นร้านกะเพราของยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อร้านเผ็ดมาร์คนะคะ ดูว่าแบบอี มันก็แบบใส่พริกมาช่ำๆอันนี้ก็พริกช่ำเหมือนกันแต่ปลาหมึกน่ากินมากหญิง น่ากินแบบมากอ่ะ นี่แหละตรงนี้แหละที่มันความฟินมันคือตรงนี้หญิงนี่ใส่เข้าไปในช้อนแบบเต็มๆช่ำๆทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะแท็บจะมาลองร้านนี้แท็บอยากลองมาเป็นปีแล้ว จริงๆอ่ะคือแต่ก่อนอ่ะคุณโอก็บอกเฮ้ยอยากลองอยากลองกินอยากลองกินดูนะคะมันเป็นร้านกะเพราของยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อร้านเผ็ดมาร์คนะคะซึ่งเป็นร้านของคุณมาร์ควีนนะทุกคนแท็บก็ผ่านหลายรอบแล้วตรงเอกมัยแท็บก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมยังไม่ได้กินสักทีวันนี้อยู่บ้านก็เลยเออไม่มีอะไรอยู่คนเดียวสั่งมาเลยจ้ะสามกล่องนะคะเลิศๆนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวลงไปเอากันนะคะอยู่ข้างล่างจ้า จ้า มาแล้วจ้าโอ้ น่ากินมาก นี่นะคะทับสั่งมาสามกล่องนะทุกคนมีกะเพราหมูสับกะเพราหมูสับที่เป็นแบบเผ็ดมากเผ็ดที่สุดนะคะแล้วก็จะมีกะเพราเนื้อวากิวนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะแล้วก็กะเพราปลาหมึกนะคะเป็นแบบเผ็ดกลางนะคะสามอันเลยจุกๆทั้งหมดหกร้อยกว่าบาททุกคน ไปค่ะ อันนี้กะเพราวากิวนะคะอันนี้เป็นกะเพราปลาหมึกทุกคนน่ากินมากอันนี้กะเพราหมูสับอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันเลยจ้า มาแล้วค่ะนี่นะคะสามจานเลยนะคะเริ่มตั้งแต่แบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดมากนี่ก็คือเผ็ดที่แบบเผ็ดโคตรๆตามที่เขาแบบรีวิวตามที่มาร์ควีนบอกนะว่ามันจะเผ็ดมากๆนะคะดูว่าแบบอี มันก็แบบใส่พริกมาช่ำๆอันนี้ก็พริกช่ำเหมือนกันแต่ปลาหมึกน่ากินมากหญิง น่ากินแบบมากอะ กะเพราเนื้อวากิวนะคะก็คือโคตรน่ากินให้ดู Look at this thing น่ากินมาก สุดๆพร้อมไข่เป็ดนะคะจริงๆอ่ะเขามีให้เลือกตั้งแต่แบบไม่เผ็ดนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะทุกคนขึ้นให้ดูนะคะมันจะมีความเผ็ดระดับแบบห้าระดับนะคะทุกคนซึ่งร้านนี้ทำไมแทบถึงอยากลองมานานมากนะคะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นแบบการรวมตัวของแบบนักชิมแล้วก็ร้านอาหารที่แบบอร่อยนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยคือแบบอันนี้มันเกิดจาก passion ของสี่คนนะคะคนนั้นคือคุณแทนนักวิจารณ์อาหารชื่อดังนะคะทุกคนแล้วก็คุณมาร์ควีนยูทูบเบอร์แบบสายกินชื่อดังซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะแล้วก็พี่เทพดาราตลกหนังร้อยล้านแล้วก็เชฟกิ๊กเจ้าของอาหารร้านเลิศทิพย์วังหินนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบมันเป็นยังไงเขาบอกเขาจะรังสรรค์กะเพราออกมาให้แบบเป็นเมนูที่ถึงเป็นเมนูที่สิ้นคิดอะแต่ก็จะเป็นเมนูที่แบบอร่อย perfect นะคะมาเริ่มอะไรดีเผ็ดน้อยก่อนแล้วกันนะเพราะว่าฉันอะไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะให้นี่มาพริกน้ำปลานะคะอันนี้จะเป็นพริกน้ำปลาแบบมี กระเทียมมีหัวหอมนะคะหอมแดงอ่ะต้นหอมแดงอ่ะ อืมหยดเข้าไปกล้องนี้เห็นไหมคะหรือเราต้องขยื่นมานิดนิดนึงเออให้ได้เฟรมแทบชอบนะชอบเป็นคนกินไข่ข้าวกะเพราไข่ดาวมากแต่เนี่ยคือเป็นกะเพราที่แพงที่สุดสามอันหกร้อยกว่าบาทแต่นี่ก็เป็นกะเพราวากิวนะคะกะเพราวากิวประมาณสองร้อยบาท รส เนื้อเขาก็ให้เยอะนะทุกคน เนี่ย ให้เยอะอยู่เห็นปะ เลิศมาก อืม เลิศเลยอ่ะกะเพราวากิว เจาะไข่แดงก่อนนี่แหละตรงนี้แหละที่มันความฟินมันคือตรงนี้หญิง นี่ใส่เข้าไปในช้อนแบบเต็มๆฉ่ำๆทุกคน กล้องนี้ก็คือไม่เคยโฟกัสเลยโฟกัสหน้าฉันกินอย่างเดียวโอเคได้ ที่สุด มาเต็มเต็มคำวากิว รส แล้วที่อร่อยคืออะไรรู้ปะข้าวเขาไม่ใช่ข้าวไก่กาอาราเล่ทุกคนข้าวเขามีความหนึบมีความที่แบบไม่แข็งอ่ะมากะเพราปลาหมึกเผ็ดกลางนะคะอู้ใส่กระเทียมเยอะมาก ใส่กระเทียมเยอะมาก มันเลิศ อือหือ เปิดน้ำรอเลย นอกจากบ้านฉันทำกะเพราอร่อยนะทำกะเพราปลาหมึกอร่อยเพราะพี่บัวทำอร่อยมากแต่ที่นี่แหละ เลิศกินกับไข่เป็ดนิดนึง จุ่มซอสน้ำปลา คำนี้คือคำที่ฟินมาก พริกช่ำๆ อืม อร่อยมากอุ้ยกะเพราปลาหมึกดีมากเลยปลาหมึกไม่แบบปลาหมึกไม่มีความแข็งเลยเป็นปลาหมึกที่แบบผัดได้แบบพอดีไม่แบบเหนียว แล้วไข่อ่ะไข่เป็ดอ่ะสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเป็นไข่หนึ่งฟองสองฟองสามฟองเขาเรียกทำเป็นไข่แฝดอ่ะอืมผุยกะเพราปลาหมึกวนแบบ stop eating ไม่ได้เลยมาถึงอ่ะย้ายไข่มาใส่นี้ก่อน กะเพราหมูสับเผ็ดมาก แบบเผ็ดสุดๆวู้ หน้าก็คือมาแล้วอุ๊ยไข่แดงแตกนะอันนี้หญิงให้เยอะมากฉันให้ดู เยอะปะกะเพราด้านหน้า อุ๊ยให้โคตรเยอะเดี๋ยวใช้กล้องถ่ายให้ดูหญิงให้ดูว่าให้เยอะมาก ดูดิไหนอะจบตรงไหนก่อนหมูสับ นี่ข้าวนี่หมูสับเกือบหนึ่งครึ่งช้อนอะเยอะมากให้เยอะทุกจานเลยนะเนี่ยลอง กะเพราหมูสับซื้ออยู่เท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าบาทเผ็ดแน่ๆตอนนี้หน้าฉันก็คือ เอาข้าวตามก่อน หืมแต่อร่อยมากหญิงเอาจริงคุ้มแต่แทบเคยไปกินกะเพราที่เผ็ดกว่านี้มาแล้วทุกคนคือชื่อกะเพราตาแปะอันนั้นคือโคตรเผ็ดเผ็ดจนคุณโอ๊กอ้วกอ่ะเนี่ยอร่อย มันเผ็ดนะแต่มันไม่ได้เผ็ดจนถึงขั้นแบบกินไม่ได้อะทุกคนแทบเคยรีวิวไปแล้วใครที่อยากดูนะคะแทบจะขึ้นคลิปแล้วก็ลิงก์คลิปไว้ข้างล่างนะคะอันนั้นคือโคตรเผ็ดใส่แบบ Carolina Reaper ซึ่งเป็นพริกที่แบบเผ็ดที่สุดในโลกอะ โคตรเผ็ดอันนี้เผ็ดมากแต่เผ็ดแบบกินได้ ถ้าถามว่าสามจานนี้แทบชอบจานไหนมากที่สุดนะทุกคนแทบชอบแทบ recommend เลยนะ แทบ recommend กะเพราปลาหมึกทุกคนอร่อยมากแล้วก็กะเพราหมูสับเขาก็อร่อยมากนะกะเพราวากิวโอเคโอเคอร่อยแต่แบบแทบรู้สึกว่าสองอันนี้อร่อยกว่าแค่นั้นแหละ หรือเราอาจจะเป็นสายปลาหมึก อืมช่วงนี้นะคะแทบจะเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างเก็บตัวทุกคนจะไม่ค่อยออกไปไหนไม่รู้เป็นอะไรหมด passion หมด feel หลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยทุกคนแต่เดี๋ยวจะสัญญาว่าเดี๋ยวจะเริ่มออกละไม่ได้ไปไหนมาประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าละ กะเพราปลาหมึกคือที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะมีทริปนะคะเดี๋ยวครับจะไปญี่ปุ่นอีกแล้วกับคุณพ่อคุณแม่นะคะทริปนี้ก็คือลุยกินแล้วก็ไปดิสนีย์ซีด้วยคือดิสนีย์ซีถ้าไปมาสองรอบแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปมานานมากรอบนี้ฉันจะไปพาคุณพ่อคุณแม่ไปตะลุยดิสนีย์ซี ซึ่งแปลกมากนะประมาณ ห้าหก ปีแล้วที่พ่อแม่ไม่ยอมไปดิสนีย์ด้วยเพราะไปดิสนีย์ทุกปีใช่ไหมล่ะนางยอมจ้ะแม่ยอม เมื่อก่อนก็คือไปไหนไปด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะว่าดิสนีย์ซีนางไม่ได้ไปนานมากแล้ว โอ้ยเผ็ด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  แต่ก็เผ็ดแบบกินได้อะทนได้ชอบตรงที่แบบเครื่องถึงพริกถึงกะเพราถึง มาดูตรงราคากันนะคะว่าราคารับสั่งไปเท่าไหร่แต่ไม่แน่อาจจะซื้อที่ช็อปอาจจะถูกกว่านะกะเพราหมูราดข้าวบวกไข่ดาวนะคะซึ่งเป็นไข่เป็ดนะจะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทกะเพราวากิวที่สั่งจะอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะอันนี้นะเป็นบวกไข่ดาวเหมือนกันนะคะก็คือทุกจานจะบวกไข่ดาวไปแล้วนะคะแล้วก็กะเพราปลาหมึกนะคะก็จะอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็รวมไข่ดาวแล้วเหมือนกันนะคะในความเผ็ดนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะพอเราแบบสั่งเข้ามาแล้วใช่ปะเขาก็จะมีให้เลือกเป็นเปลี่ยนเป็นไข่ดาวสุกก็ได้นะคะหรือว่าจะเพิ่มไข่เป็นแบบไข่แฝดแบบสองอันสามอันสี่อันห้าอันก็ได้หมดนะคะบวกยี่สิบห้าบวกทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาทนะความเผ็ดจะมีแบบไม่เผ็ดเผ็ดน้อยมากนะคะเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมาร์กนะคะซึ่งอันนี้คือเผ็ดมาร์กเผ็ดกลางนี่ก็คือเผ็ดน้อยนะคะอืมฟินนะไม่ได้กินกะเพราแบบฟินๆอย่างเงี้ยนานละ กินแบบข้ามจานไปเลยจ้ะ อืม กะเพราวากิวก็ดีเลิศ แต่กะเพราก็เป็นอะไรที่หยุดกินไม่ได้นะเนี่ยอิ่มแล้วอะอิ่มแล้วแต่ก็ยังอยากแบบเตาะเตาะทีละนิดเห็นปะมันจะเป็นแบบมีน้ำมันส้มๆอย่างเงี้ยที่ข้าวนิดนึงฟินมากหญิงโคตรฟิน อ่ะโอเควันนี้นะคะก็มารีวิวกระเพราเผ็ดมาร์คให้ทุกคนดูแบบ close up จริงๆนะคะไม่เคยทำคลิปแบบที่ close up แบบนี้นอกจากแบบทำเทียนทำอะไรเงี้ยอันนี้คืออยากจะลองมาทำเปลี่ยนแนวใหม่บ้างกินข้าวที่บ้านมานั่งกินสั่งอาหารมานั่งกินแล้วมานั่งคุยกันนะคะว่าจะเป็นไงใครชอบคลิปแบบนี้หรือไม่ชอบยังไงก็ติชมกันมาได้นะคะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย